สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงทุ่งนาแล้วนะคะ มาถึงเดี๋ยวเราก็ต้องไปกราบไหว้ขอพรองค์ปู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวพา โอ้เรานับเพื่อเรียบร้อย พาแม่เอ็ดเปรี้ยวไปไหว้นะคะ
โอ้ไหว้ปู่ตากแดดเลยนะ
ใช่
แล้วมาถึงแล้วก็ต้องไหว้นะ
มาถึงก็ต้องไหว้
ไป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  โอ้ FC มาแต่ใส่ล้อมาไหว้ปู่ <laughs> โอ้แน่น
พาไปเนี่ย
ฮะ
มาแต่บ้านมะนาวพุ่นแหละ ไปทุกคน
โอเคครับผมสวัสดีครับผมโอ้ FC มาจากบ้านไหนเนาะผู้สาว มาจากบ้านไหนผู้สาว
มาจากบ้านมะนาวค่ะ
โอ้ผู้สาวมาจากบ้านบักนาวเลยครับผม FC
สองสาวบ้านมะนาว
ฮะ
บ้านมะนาวบ้านมะนาว
โอ้บ้านมะนาว
ใช่
บ้านมะนาวทั้งสองเลย
แม่นค่ะ
โอ้ ขับรถมาถึงนี่ได้กี่ชั่วโมงครับเนี่ย
2 ชั่วโมงกว่า
โอ้2 ชั่วโมงกว่า
2 ชั่วโมงเกือบ 3 ชั่วโมง
แล้วกลับเมื่อไหร่ครับเนี่ย
กลับพรุ่งนี้ค่ะ กลับพรุ่งนี้
ถามคืออะไรเนาะเป็นไงบ้างครับผมการไปทำงาน
<laughs> ก็เพิ่งเริ่มได้2 วัน
โอ้เพิ่งเริ่มได้2 วัน
วันก่อนแล้วก็เมื่อคืน ตื้นปี
แล้วแต่ก่อนได้ทำอะไรครับทำอะไรกินครับผม
ก็อยู่บ้านค่ะ
โอ้อยู่บ้านให้พ่อกับแม่เลี้ยง
ใช่โอ้ย
อ๋อ
ก็อยู่บ้านก็ทำก็แก๊กๆไปหาเห็ด
อ๋อ อะไรคือก็แก๊กอะ
หาเห็ดหาหอนว่างๆบอ
นึกว่าไปหางานบ้านเขาจะ
ก็อยู่บ้านอยู่กับลูก
อ๋อ
คำกลับไปแล้วยังไม่ได้กรีดเพราะว่าเหลือรอให้แกขายแกเพิ่งขายเมื่อ
ตั้งแต่กลับไปอยู่บ้านนี้รู้สึกว่าจะดำขึ้นนะครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าไปตากแดดหาเห็ดเกือบทุกวัน
เนี่ยโอ้ได้ยินไหมเต๋าเต๋าได้ยินมาเต๋าเต๋าได้ยินมา
อีหลีขึ้นโอ้ย บอกมันอยู่
บอกมันอยู่ดิ เห็นมองสีเมียดำแล้วจ้อยบัดเนี่ยเอ้ย
จม
จม
ดำแล้วพอจมเฮ้าแล้วบัดนี้
เออที่ดำแท้
แม่เอ็ดเปรี้ยวค่ะ
โอ้แม่เปรี้ยวนะครับ
มาถึงเราก็ต้องกราบไหว้ขอพรองค์ปู่ก่อนนะคะ ไปให้แม่เอ็ดเปรี้ยวไหว้ขอพร
เธอมื้อนี้วันศุกร์เด้แนน
เฮ้ย
แนนแนนมื้อนี้วันศุกร์
เดี๋ยวไปเอาธูปมาจุดนี่เนาะ เดี๋ยวไหว้ก่อน
ไปไปไปมามามา อันนี้ซ่องไฟนี่
ของแน่น
ซ่องแนนเอง
ได้
โอ้ นะครับผม โอ้แนนซื้อซองยังก่อน
แนนกกอกค่ะ
โอ้ซื้อซองแนนกกอกโอ้ครับผม นะครับกับเบิ้งพ่อได้เป็นขนมค่าขนมน้องนับตังค์ไอ้เด้อครับผมเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝากเบิ้งน้องเบิ้งนุงเลยเด้อครับผม
เพราะว่าไม่ได้ทำมาเกือบปีแล้ว
อันนี้เต๋ารักษาสัญญาเปล่า
ก็โอเคดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
รักษาสัญญา
ใช่
ถ้าภรรยาไปอยู่ด้วยเต๋าบอกว่า
ก็บอกว่าจะไม่กินแต่ว่าก็กินอยู่
กินอยู่
กินอยู่แต่ว่าแบบก็ยังไม่หนักเท่าเมื่อก่อน
อ๋อ
แล้วก็โอเค
โอเคครับ
ยวนๆไป
ยวนยวนๆนี่เดี๋ยวตอนแรกๆซื้อดอก <laughs> อย่าเอาดิ
อิมินา สักกาเรนะ ชยชยปาริจิตนคราช มหาลาภัง สาธุทิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชยชยปาริจิตนคราช มหาลาภัง
ปลามากอกเลย
นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโตนะโม
ลุกกันนะ
อิมินา สักกา
บอกแล้วตัวครับผมอย่าเฒ่าอย่าเฒ่า เฒ่ามากก็จะลุกยากสิแหละครับ
จะได้ซะ
<laughs>
ไปตามสังขาร
เออ
ตามสังขารของตัวเอง ฮ้อนแดดอีกเนาะ
อู้มันไปมีมือนี่แหละครับฮ้อน สู้มือกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับ ครับ พวกเจ้ามานี่แหละมันเลยฮ้อน <laughs> แค่อยู่มือนี่ฮ้อนเราบ่พาเฮ็ดงาน
ไปใส่
เราไปทุนแหละ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนนะคะ นี่มากับบาบานานะคะ ไป family บ้านนา
นี่ครับ เอานะครับวันนะครับเนาะคือบางครั้งนะครับด้วยความเชื่อนะครับผมแต่ละคนนะครับเนาะอย่างของผมผมก็โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกำลัง
สวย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 
โอ้
เจ้าแม่แนนนะครับ เอาเด็กยังเอา
2 312
วัน313มาเนาะ
ค่อยว่าสอง
เอา
เจ้าเสื้อค่อยบอ
บอตราบใดที่ท่านได้เห็น
เจ้าเสื้อค่อยรู้ ลุ้นลุ้นลุ้น อืม
สาม
อ้าวไอชิด
สามนั่นนะ
สามเฉย
313วะ
เออเลขหามเนาะนี่เนาะ
นี่ครับ อันนั้นแหละมันก็ได้ซื้อ3ล็อกเอง
อืม ไม่ต้องซื้อเยอะแบบเนี้ย
3313
เออ
ไปบัดนี้เฮาขามฟัง
นี่นะคะทุกคน
เอาเบิ่งให้เบิ่งสิ่งสุดก่อน
ชัดๆนะคะ อุ๊ย นี่
นั่นนะครับผม
เตรียมตัว
ไปเฮาขามฟัง
ไป
ขามฟังซะถูกนะครับสาธุเด้อ
ก็ประมาณนี้นะคะ เสียงดวง
เบิดเราได้เงิน ขามฟังเบิดเราได้เงินฮะ
<laughs>
บัดนี้ครับผมไปโอเคนะครับผมตามนั่นพี่น้องตามนั่น